ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำ คลองบางหลวงนะครับ เราจะจอดรถกันไว้ที่วัดบางจาก ต้องมาฝั่งเพชรเกษมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในไปเดินเล่นกันครับ ว่าส่วนใหญ่วัยรุ่นเข้ามาทำอะไรกันที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันครับ
คลองบางหลวง เดิมคือคลองบางกอกใหญ่ เป็นที่ตั้งของชุมชนริมน้ำที่ยังคงกลิ่นอายความดั้งเดิมในอดีตอยู่บ้าง มีเรือหางยาวที่พานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาล่องแม่น้ำเพื่อชมความเป็นอยู่ และวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยริมน้ำ คลองบางหลวงถ้าเราขับรถมาเองครับ ให้ไปจอดรถที่วัดกำแพงบางจาก จะอยู่สุดซอยเพชรเกษม 20 จะสะดวกที่สุดครับ เพราะถ้าเข้าไปทางซอยจรัญสนิทวงศ์ 3 จะไม่ค่อยมีที่จอดครับ
ร้านน้ำปั่นตรงนี้คนซื้อกันเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เราหาทางเข้าตลาดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าไปตรงไหน อ๋อเดี๋ยว นะครับ คิดว่าน่าจะเลาะ ข้างคลองไปเรื่อยๆ จุดแรกที่เราเดินผ่านจะเป็นบ้านพึ่งศิลป์นะครับ คนก็จะมาทำงานฝีมือกัน สำหรับทำกิจกรรมงาน handmade มีหลายแบบครับ ดูจากรองเท้านะครับ คนเยอะหรือเปล่า คนเยอะมากๆข้างในครับ
จุดต่อไปจะเป็นบ้านศิลปินนะครับ เป็นคาเฟ่และปัจจุบันปรับปรุงให้เป็นสถานที่รวมตัวของกลุ่มที่รักงานศิลปะครับ
บริเวณในคลองก็จะมีเรือที่พานักท่องเที่ยว ล่องชมคลองครับสองฝั่งคลอง คนเยอะมากครับ โดยเฉพาะวัยรุ่น จุดไหนจุดไหนก็มีแต่คนนะครับ วัยรุ่นทั้งนั้นเลย คนเต็มไปหมด เมื่อกี้ร้านพึ่งศิลป์ คนก็ว่าเยอะแล้วครับ ร้านนี้คนก็เยอะเหมือนกันครับ เต็มไปหมด ร้านน้ำปั่นนะครับ เริ่มต้นที่ 25 บาท แล้วก็ 35 บาท 40 บาท 45 บาทครับ ราคาไม่เกิน 45 ยาคูปีโป้ปั่น เหมาะกับอากาศร้อนๆตอนนี้นะครับ ข้างๆร้านน้ำปั่นก็จะเป็นบ้านของเล่นนะครับ จริงๆก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าจัดโซน เป็นจำพวกของเก่าๆครับ ถ้วยชาม แก้วชา แก้วกาแฟ แล้วก็จำพวกรถของเล่นนะครับ สอจิตรกร เป็นภาพวาดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่รับวาดรูปด้วยนะครับ ส่วนที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ คนจะแน่นหน่อยนะครับ ส่วนต่อไปคนเริ่มน้อยลงแล้วครับ อันนี้สมบัติชัยครับ จะเป็นของชำร่วยนะครับ เอามาทำเป็นพวกโปสการ์ดนาฬิกา เอางานศิลปะมาทำนะครับ มีแต่ของสวยๆทั้งนั้นนะครับ ขนมโบราณจุกจุกจิกจิกก็มีนะครับ ร้านขายของก็มีเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เราสั่งนะครับ เดี๋ยว กินกันก่อนครับค่อยเดินกันต่อ ตามตอกซอกซอยก็มีร้านนี่ร้านหวานเอยหวานเย็น เป็นพวกเฉาก๊วยนมสด บ้านช่องก็จะ ย้อนยุคเก่าๆนะครับ ชาอินเดียชาปากีสถานชาศรีลังกา ร้านนี้ขนมปังปิ้งน่ากินนะครับ อันนี้ขนมปังปิ้งจากร้านจะจดจำนะครับ พี่เขาบอกว่า ให้หยิบมาเลยแล้วก็กัดกิน ทั้งชิ้นนี่ครับ อย่างที่ลองกินแล้วครับ ไม่ควรพลาดร้านนี้ ขนมปังปิ้ง อร่อยจริงเต็ม10ให้10เลยครับ มีแม่ค้ามาพายเรือขายไก่ปิ้งด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดนะครับ บรรยากาศก็จะเงียบๆแล้วครับด้านหลัง ไม่มีร้านค้า จะสุดนะจุดร้านค้าครับจะสุดนะบริเวณแถวนี้นะครับ หลังจากที่เรากินขนมปังปิ้งนะครับ ตรงนั้นก็จะสุดแล้วล่ะของตลาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินกลับกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่โบสถ์ของวัดบางจากนะครับ เห็น ป้าที่อยู่ในตลาดนะครับเขาบอกว่า ให้ลองแวะเข้าไป เที่ยวดูเดินเข้าไปดูในโบสถ์จะมีพวกกิจกรรมฝาผนังนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ครับเราก็ได้มาอยู่ภายในโบสถ์ วัดบางจากนะครับ ภายในก็มีความสวยงามนะครับไฟประดับตาเป็นโทนสีเหลืองๆดูแล้วสงบดีครับ ภายในโบสถ์ ผนังก็จะเป็นกิจกรรมฝาผนังนะครับ อยู่รอบตัวโบสถ์ สรุปบรรยากาศโดยรวมของตลาดน้ำ คลองบางหลวง เป็นชุมชนที่ ดูน่าท่องเที่ยวนะครับ แต่ติดตรงที่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์นะครับ คนจะเยอะมาก จนทำให้รู้สึกเหมือน เดินเที่ยวไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับ ของกินอร่อย ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นนะครับ ที่มาจะมาทำพวก handmade นะครับ พวกสร้อย ข้อมือสร้อยคอ แล้วก็งานศิลปะอื่นๆนะครับ จะมีเท่าที่เห็นจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ล้าน ที่ให้ทำงานศิลปะ คิดว่าถ้ามา วันธรรมดา น่าจะเดินได้สะดวกสบายกว่า แต่ว่าร้านค้าอาจจะเปิดไม่ 100% ใครที่อยู่ใกล้ๆตลาดน้ำคลองบางหลวงครับ ก็ลองมาเที่ยวกันได้ครับ มาดูวิถีชีวิตสองฝั่งคลอง นะครับ ก็จะมีเรือ รับนักท่องเที่ยว เที่ยวชมสองฝั่งคลอง เรือมีอยู่ตลอดครับทั้งวัน เดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ